แล้วก็ขอฝากท่านร้อยเอกดรจารุพลเรืองสุวรรณเป็นท่านสุดท้ายของวันนี้นะคะ ฝากฟังท่านด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณท่านหัวหน้าพรรคครับ หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน ยังสบายดีอยู่เออเมืองสุโขทัยนี่แปลกครับพ่อแม่พี่น้องเป็นเมืองเก่าแก่ แต่ไม่มีคนแก่เลยสักคนเดียว มีแต่วัยรุ่นจริงไม่จริง ขออีกรอบ ทดสอบความตั้งใจ หากว่าเรามาเอาลุงลุงจงปรบมือพลัน เอาเฮ้ยทำไมอย่างเงี้ย เอาไหม หากว่าเรามาเอาลุงลุงจงปรบมือพลัน เอออันนี้ต้องดัง หากว่าเรามาเอาชัยยาจงปรบมือพลัน หากว่าเรามาเอาชัยยาจงปรบมือพลัน มันต้องอย่างงี้ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวสุโขทัยที่รักทุกท่านครับ ผมมาปิดท้ายวันนี้ จะมาสรุปให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟัง ว่าทำไมต้องเลือกเบอร์สี่ และทำไมต้องเลือกพรรคเพื่อชาติเบอร์ยี่สิบสี่ พ่อแม่พี่น้องใครปลูกอ้อยบ้างครับยกมือหน่อย โอ้ ไม่มีใครปลูกเลย ไปต่อไม่เป็นเลยพ่อแม่พี่น้อง เราจะเล่าให้ฟัง นะว่าสิ่งที่พรรคเพื่อชาติจะทำคืออะไร นะครับ วันนี้เราจะเปลี่ยนโครงสร้างเศรษฐกิจประเทศนี้ใหม่ทั้งหมด เราจะให้เกษตรกรรมนำเศรษฐกิจเอ้าฟังง่ายๆช้าๆชัดๆ พ่อแม่พี่น้องครับ ผม เคยไปงานเหล้าอยู่งานหนึ่งแล้วก็ไปเจอฝรั่งฮะ ฝรั่งคนเนี้ยมันมาอยู่เมืองไทยแล้วมันก็มาต้มเหล้าวอดก้า เอาไปขาย นะฮะขวดเท่านี้ ขวดละพันกว่าบาทสองพัน ผมก็ถามว่าทำไม ถึงมาที่เมืองไทย มันบอกว่า เมืองไทยมีอ้อยดีที่สุดในโลก จังหวัดที่ปลูกอ้อยเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยชื่อว่าจังหวัดอะไรนะครับพ่อแม่พี่น้อง เออ พ่อแม่พี่น้องครับถ้าเราต่อสู้กับการผูกขาดพวกนี้ได้ แก้กฎหมายได้ ให้พี่น้องเอาอ้อยที่เต็มบ้านเต็มเมืองในสุโขทัยเนี่ย มาต้มเป็นวอดก้าแล้วไปขายขวดละพันสองพันได้ รวยไม่รวย รวยแน่นอนแต่ทำไม่ได้นะวันนี้ เพราะมันมีคนไปเขียนกฎหมายห้ามไว้ และเราคือผู้ที่จะเข้าไปแก้กฎหมายนี้ เพราะฉะนั้นแล้วพ่อแม่พี่น้องครับ เอาง่ายๆถ้าเลือกพรรคเพื่อชาติ พรรคเพื่อชาติจะเข้าไปลุย ไปเป็นนักรบแก้กฎหมายข้อนี้ให้เกษตรกรชาวสุโขทัยที่ปลูกอ้อย ไม่ต้องส่งอ้อยให้โรงงานน้ำตาลเพียงอย่างเดียวอีกแล้ว เราจะต้มวอดก้าขายให้มันออกไปถึงยุโรปอเมริกาให้พวกเรารวยกันให้หมดเอาไม่เอาแบบนี้ พ่อแม่พี่น้องที่นี่เจอปัญหาปุ๋ยแพง ยาแพงนะ เราบอกว่าเราจะผลิตปุ๋ยเองในประเทศ พ่อแม่พี่น้องครับบ้านเมืองเรามันมีทรัพยากรที่ทำได้ แต่ที่ผ่านมาไม่ทำกัน เพราะพอนำเข้าเสร็จแล้วมันก็มีอะไรที่มันติดไม้ติดมือ ให้กับผู้มีอำนาจ หลังจากนี้เราจะผลิตปุ๋ยเองภายในประเทศของเรา ให้พ่อแม่พี่น้อง ลดต้นทุนในการทำการเกษตร ได้เงินมากขึ้น จ่ายน้อยลง รวยไม่รวย เออ เอาเท่านี้แหละพ่อแม่พี่น้อง ง่ายๆสั้นๆกระชับได้ใจความ นะฮะ พ่อแม่พี่น้องน่าจะหิวข้าวกันแล้ว หิวไหมครับ ผมเนี่ยจริงๆเนี่ยผมก็รู้นะ แต่ผมเนี่ยเห็นใจพ่อค้าแม่ค้าแถวนี้ ก็เลยให้พ่อแม่พ่อแม่พ่อแม่พี่น้องหิวอีกหน่อย พอเลิกปุ๊บจะได้ซื้อกัน เรียกว่าเศรษฐกิจจะได้รุ่งเรือง นะ พ่อแม่พี่น้องครับก่อนจากกันวันนี้ ผมฝากพ่อแม่พี่น้องด้วยหัวใจครับ วันนี้พ่อแม่พี่น้อง เนื้อหอม บอกเลยหน้าเลือกตั้งนี่เนื้อหอม เดี๋ยวก็จะมีคนเข้ามาบอกว่าให้เท่านั้นให้เท่านี้สามร้อยบ้างห้าร้อยบ้าง ถ้ามีคนมาหยิบยื่นเงินทองให้พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องรับไม่รับ เอาใหม่ดิ รับไหม ถูกแล้วถูกต้องถูกต้องตบมือ รับไปเลยใครเอามาให้รับไว้ แต่เวลาเลือกเลือกเบอร์อะไร เบอร์อะไรนะ แล้วบัตรสีเขียวเลือกเบอร์อะไร โอ้ยน่ารักที่สุด ถ้าเขาให้ก็รับนะฮะอย่าไปเสียน้ำใจเอาไปกินขนม แต่เวลาเลือกห้ามไปเลือกเขานะ ไม่ใช่สุดท้ายมาแล้วใจอ่อนไปเลือกเขานี่ผมงอนเลยนะ อ่า พ่อแม่พี่น้องครับเขาเอามาให้เราเพราะเราเนี่ยเป็นเจ้าของอำนาจตอนนี้ นะฮะแต่หลังจากที่เขาได้ เสียงของพ่อแม่พี่น้องเข้าไปแล้วเนี่ยนักการเมืองจำนวนมากมันมีวิชาอาคมพ่อแม่พี่น้อง วิชาอะไรรู้ไหม วิชาหายตัว จริงไม่จริง หลังเลือกตั้งปุ๊บหายตัวได้เว้ย นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วนี่คืออีกหนึ่งเหตุผลที่ทำไมจะต้องเลือกชัยยาบุญเกิดพิชยาเชิญข้างหน้าหน่อยครับ อ้าวพี่ชายาลงไปแล้ว โอ้ตาย ถือเป็นตลกยามค่ำแล้วกันจะได้กินข้าวอร่อย เอาขึ้นมาก่อน แหมก็จะให้โชว์ตัว พี่ชายาเชิญด้านหน้าครับ นี่ ผมจะบอกกระซิบเหตุผลให้ฟัง ว่าทำไมชัยยาบุญเกิดได้เป็นสสแล้วไม่หายตัวแน่นอน เพราะเมียอยู่ที่นี่ ลองหายสิ อย่าว่าแต่พ่อแม่พี่น้องเลยหูขาดก่อน เพราะฉะนั้นแล้วนี่ไม่ใช่เรื่องโจ๊กนะ ตลกก็จริงแต่เล่าความจริงให้ฟังว่าพี่ชัยยาเกิดที่นี่ โตที่นี่ ครอบครัวก็อยู่ที่นี่ และประกาศแล้วว่าจะตายที่นี่ แต่ไม่ใช่วันนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วคนคนนี้ไม่หายไม่ทิ้งพ่อแม่พี่น้องแน่นอน พ่อแม่พี่น้องครับ คนคนนี้ รักพ่อแม่พี่น้องจริงๆอันนี้ ไม่มุกนะไม่ตลกละ จากที่รู้จักกันมานะครับ ทุกครั้งที่เราได้เจอกันได้คุยกัน พี่ชัยยาจะพูดถึงปัญหาของคุณพ่อคุณแม่ นะครับแล้วแกก็ใช้เวลา เครียดนะเห็นหน้าอย่างเงี้ยบางทีเครียดนะฮะ คิดไม่ออกบางทีโทรหากันว่าจะทำยังไงจะแก้ปัญหาให้พ่อแม่พี่น้อง ถ้าพ่อแม่พี่น้องได้อยู่ตรงจุดที่ผมยืน ได้รู้จักพี่ชัยยา พ่อแม่พี่น้องจะไม่มีวันไปหลงรักใครได้อีกเลย เพราะฉะนั้นครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผมขอเสียงดังๆเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่เราจะจากกันวันนี้ สิบสี่พฤษภาคม เข้าคูหา บัตรสีม่วงกาเบอร์ กาเบอร์ เลือกใคร เลือกใคร แล้วบัตรสีเขียวกาเบอร์ เบอร์ แล้วเรา จะสร้างชาตินี้ด้วยกันขอเสียงดังๆให้พี่ชัยยาเป็นคำมั่นสัญญาว่าเราจะพาพี่ชัยยาเข้าสภาเป็นผู้แทนราษฎรครับผม กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านแล้วเราจะได้พบกันใหม่ครับขอบพระคุณครับ